อุ้ยเจ็บ
ดูถ้าจะมีแข่งอยู่ประมาณ3ตัวถ้า อายาไม่เอาแข่งนะก็จะเอาเกียว ไม่มีเลย
ไม่มีสักตัว
ไอ้เหี้ย ทำไมกูเดาผิดหมดเลย
ยังไม่ได้เซ็ตของเลย
เขาเล่นแรงอะไรนี่ว่าเขาเล่นแรงนี่ว่า
ทำไมวันนี้กูไม่ได้ยินเสียงของปอนเลยวะ
นั่นดิ
บอล
บอล
อยู่
ยังอยู่เหรอ
น้องปอนหมด passion กับการลงแรงแล้ว
กูว่าตาย ได้พี่เห็นเองลงอยู่น้องแพ้เหรอหรืออะไร
ทำไมเองไม่ทักพี่มาชวนพี่เล่นแรงมาน้อง
เล่น ฟังนะ ขี้เกียจเล่นแล้ว
เฮ้ยเออแต่ชั่น
มาบน
วิ่งมาวิ่งมากดไอดีให้พี่หน่อย
จบล่างนะ ได้ตัวเล็กมา
เว้ย
มา
เราดักต่อตัวเล็กอีกทีนะ แป๊บนึง
ลากไปไกลอะ
เฮ้ยมังกรเล็กจะเกิดจะคุมวะเนี่ย
ไอเบลลาได้ร้านเลยมึงมีพันดิตอ่ะ
ก็มึงบอกมึงจะไม่เราใช่ไหมไอ้บุญบอกอะ
เฮ้ยวันเดอร์อยู่ในป่า
คุมไปคุมไปคุมมาช่วยมันหน่อยกันนะ
ล่างสี่อะ
เอากูโดนตัดตัวเล็กไป
อยู่ในพุ่มนะ
อย่างงี้คุมไม่ได้นะกูบอกก่อน
อืม
อิลูเมียตัวตอนมาเลย ได้ตอดได้เนาะ
ตายปะตาย
ตาย
ก็สามแท็กก็ไม่มีไม่มีโดด
โอ้
ตายกัน
ทำไมมันไม่ตายวะ
อ้าว
ดับเบิลคิว
ตัวเรามันแพ้นะเพื่อน ขึ้นมามังกรไหมฮัลโหล
มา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 
กูไม่ได้ไปอะ
10 วิมีบิน น้องไม่สี่
เนี่ยงัดได้เนี่ยเห็นปะ
พี่ไม่มีไอ้นี่ว่ะปาล์มเอาเลย
ลงไม่ตาย
ได้ปะน้อง ไม่ตายก็
ได้ไอเรียนตีแล้ว
ถอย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 
มันอันตีไปหมดแล้วเอาดักได้เอาดักได้เอาดักได้ต่อยเลยนะ
ไม่รอดวะ
เบสเบสละ
กินเลย
อย่ามากดกู
ต้องรีนะ
แดงบูไปยังวะน่ะ
ยัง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  ดูให้ ไม่ไปไม่ไป มึงต้องสลับมานะกูสู้ฮายาไม่ได้มันมีของมันเยอะ มันได้ชูริเคนละ
เดี๋ยวนี้สลับไป
บัสอยู่ตัวเล็กเนี่ยอยู่เลย
ข้อมูลเยอะ
เฮลีลงสลับแล้ว
จริงๆมึงไม่ต้องรีบขึ้นขวานเลยไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เอามารับ damage อยู่แล้ว
ระวังนะ
เออมึงค่อย
ขึ้นแค่ชิ้นเล็กก็พอ
ล่างสี่
ล่างสาม
ๆมันสี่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 
นำมังกรเล็กอีก
ให้อยู่บน
ตอนก่อน
3 วิ
ปอนระวังไอ้ปอนระวังมันจะใส่มึง
โดดเข้าพร้อมกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไปเอาบู
ถอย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 ไปขัดไปขัดไปดิ เดินให้มันเห็นเดินให้มันเห็นไอ้ปอนเอาอีกทางนะไอ้ปอน
บัสสามแตก
ออกได้แล้ว
เออออกได้ละ มีสองคนนี้นะพยายามเวทป่ามันเยอะๆนะ
บัตรสามแตก
เดี๋ยวนะ
มันแน่ถมล่างพูด
ตัวเราคุมพุ่มไม่ได้นะ มันถ้ามันได้เซตก่อน
เบสเอาได้ปะ
ไปบนนะ
ฟิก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 ระวังนะไอ้วุฒ
บัส
ไป
ไอ้
สามแตก
บนเลย
วุฒิยา
บัสสามแตก
พอแล้วพอแล้ว
บัสสามแตก
เดี๋ยวกูพักให้ บนสามเลย
มันอันติยังไงบอล
ยัง
กูปล่อย เอาล่างแล้ว
ไม่ได้ยังไม่ได้
รีโคไปแล้วแค่นั้น
ที่มันตีแตกอะเนี่ย
ตั้งแต่
จำไม่ได้
โอ้ย
โอเค
ดักตอน
อย่าไปเยี่ยมมันเยอะนะ
ยิงปอนแล้วก็ถอย
กลางสาม
มันแข่งกว่าเราเยอะเลย
เดินติดแล้วมันเดินติดแล้ว
ตัวมันแข็งว่า เราต้องมีตัดเลือดเราต้องมีของอะไรสักหน่อย
บัสสามแตกนะ
ฟาร์มเล่นได้นะ
บัตตีเรียน
บัสอยู่เลย
มันมีไอ้หนึ่งอันนี้นะ ไอ้ลีอยู่พุ่มนี้นะมันเห็นมึงแล้วมันตีอ่ะ
ได้เลยได้เลย
เลยเลยเลย
มาหน่อย
ดีดีดีเลย ถอยนะ
ถ้าหายนะเว้ย
ได้
ถอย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 
เบสฟรีบนกูเคลียร์ร่างไวเลยนะ
เบสพี่ปอนถอยนะปอนปอน
ใกล้อยู่ไหน
ถอยเลยปล่อยมันเล่นไป
รับให้ละรับให้ละ
เออ
มันรับพอนะ
บนแตกเลย
ถอยเลยถอยเลย
ถอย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 
มันล้างแล้วมันล้างแล้วนะมันล้างแล้วมันล้างแล้ว ผมเกียร์กลางนะ
บนยาวมังกรก็ได้นะเว้ยปล่อยปล่อยไอ้วุฒไม่ต้องเล่นนะ เอามังกรเอามังกรไปโซนฝั่งซ้ายไว้ไปโซนฝั่งซ้ายไว้
กูตีมังกรนะตอนนี้
ตีไปเลยตีไปเลยกูโซนให้กูโซนให้
เอามังกรเล็กกันนะล่างสอง
มันเอียงขวาหมดนะ
มาหน่อยมาบอลมาบอลมา
เอียงขวาหมด
น่าจะไปไม่ทัน
กูไม่มีอันตินะเว้ยเบสสเปซบนได้ปะ
ได้ได้ได้ทุกตัวเดิน
วันเดอร์ตัวเดียวอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
อยู่นี่
ได้ปะ
เอาปะรีรีรี
เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดน
เหี้ยไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยอย่างแย่อย่าง
อันนี้ก็ได้
ถอยเลยถอยเลย
แย่
ฟาร์มดีฟาร์มถูก
เฮ้ยวันเดอร์มันครึ่งครึ่งหลอดนะเว้ย
ล่างล่างล่าง
บนช่วยล่างหน่อยช่วยล่างหน่อยช่วยล่างหน่อย
ล่าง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 
บัตไม่บัตสองแตกบัตสองแตก
บัตรไม่มีของบัตรไม่แทบไม่มีเงินเลยนะ
ค่ายารวยตัวเดียว
ลงมาเยอะลงมาเยอะ
กูแข่งนะรับกูหน่อยดิ
เดี๋ยวกูรับสองเลนให้พวกมึงเล่นเลยก็ได้
5 วิ
เจ็บเจ็บเจ็บล่างเจ็บล่างเจ็บบัตรสามแตก
5 วิ พอ3 วิ
เบสสเปซเลย
สเปซสเปซดึงไป บัตรขึ้น
บัตขึ้นบัตกลางบัตกลาง
ระวังกลางพี่บัตร
เบสฉีกซ้ายนะเว้ยเบสฉีกซ้ายไป เอ้ยกลางสามมึงสามระวังบัตนะเว้ยระวังบัตนะเว้ยไอ้ปอน
บัตรอยู่บัตรอยู่
น้องมุดได้ปะข้างล่าง
อยู่นะพี่พุ่มเล็กอะ
กูฟาร์ม กูตัดตัวเล็กนะเบสตัดตัวเล็กฝั่งมันได้ตัดเลย
เคลียร์กลางคน
กลางให้ผมนะ
เดี๋ยวก่อน
กูเองกูเองกูเอง
เอ๊ะมันจะปิด
เฮ้ยเอาน้อง
เละหายดิหายเลย
ยายา โอ้ยอันนั้นมันโดด
ได้ได้ได้
ตายตาย
บอลสอง
ได้ต่อ
เบสเล่นกลางได้ไหม
บอลสองบอลสอง
บัตไหวว่าเราสองคนเบส
ได้
ไหว
รอ
ถ้าไม่มีอะไร
มันกี่แตกดูก่อนต้องดูก่อน
ใจไปได้ปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บัตกายเลียอยู่บนเอ้ยได้ดิ
เอาดิปั๊บ
สวยกูทำกลางโอเค
ตายตาย
ต้องได้กลางอ่ะ
แม่อยู่ล่าง
ไอ้กู
ได้กลางได้กลาง
โซนกูโซนซ้ายกูโซนซ้ายกูโซนซ้ายกูโซน
แม่
น้องเคลียร์
ซ้าย
อยู่ล่างแม่อยู่ล่าง
ล่างนะ
กูเคลียร์เด็กแล้วเอาไอ้กูเคลียร์ดาร์กพูดผิด
แม่อยู่ล่าง
เคลียร์ล่างเนาะ
เบสมังกรเบสมังกรเบส
ไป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  ได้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 
เอาไหมพี่
ได้ก็ได้ก็เลย ช่วยตีหน่อยได้ปะ
เรียนนะผมเรียนนะ
ปล่อยบ้าล่างอ่ะอย่าฝืนนะเว้ยถ้าไม่ได้อ่ะ
ทัน
ไม่ได้วะอ๋อ
ปล่อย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 ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน
มีวันนี้ปะ โอ้ยเยี่ยไม่ได้
มันได้เหรอ
มันได้
ปล่อยเลยอย่าตายพอ เบสสเปซเลย
มันจอล่าง
กูระวังโดนนะระวังมันใส่มึงนะ
ถอยนะ ผมวาร์ปนะ
เบสสเปซบนอ่ะระวังบัตรนะเว้ย
มีคนรับกลางวะ
กูรับ
เดี๋ยว
บัตรอยู่บน
บอ
ให้เบส
ลเคลียร์ได้เคลียร์เลยนะ
ไอรีไปที่ไหนให้เบสไปที่นั่นดีกว่า
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
ไอรีอยู่เนี่ย
แบทสามแล้วแตกอ่ะ
ผมลงล่างนะ
เออ
เฮ้ยระวังกลางนะเว้ยบัสอะ
กลางสามกลางสามกลางสามล่างหนึ่งล่างหนึ่งบนหนึ่ง ระวังนะเว้ย
เซฟ
เดินมาพี่เดินเข้าไอ้
เดินเข้าเอาขวามาหน่อยเดี๋ยวปะกูเดินให้กูเดินให้ แล้วอย่างนี้เราได้คุมแม่น้ำดูกูหน่อย บูขึ้นบูขึ้นบูขึ้นมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไอ้เบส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 ดึงไว้นะเบส
กูเกิด
เฮ้ยกูได้แดงกูได้แดง
สวยสวยกูได้บูกูได้บูถอยนะ
ไป
เดินนะ
ถอยนะถอย
ไปบนเบสไปบน
เอ้ยไม่ต้องเล่นเยอะนะเว้ยเล่นบนนะเว้ยเราล่างไม่ต้องเล่นเยอะนะรอเด็กไหล
เฮ้ย เฮ้ยรอกูสเปซก็ได้นะเว้ย
เออรอเบสสเปซอะ
เกียร์ฟรี
วุฒโอ้โหวุฒน่ารอดักกับกูอะ
บัต
เอ้ยมัน ไม่กี่คน
มันจะคุมเว้ยระวังนะเว้ยมึงอย่าโผล่ตัวเยอะนะ อย่าโผล่ตัวเยอะเพื่อน
วอเดอร์เตะ
กูมาหน่อยมาหน่อย
โอ้ยเฮีย
ล่างสาม
ถอยปล่อย
มา
ล้างสี่ล้างสี่
ปล่อยถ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 อย
ล่างสี่
ถอยได้ผมถอยได้ ล้างสี่นะจำไว้ล้างสี่
บัตรอยู่ในพุ่มนก บัตรพุ่มนก
ผมนกไอ้วุฒไอ้วุฒวิ่งวิ่งมารับไอ้วุฒดิ
สามแตกนะพี่บัตรอ่ะตรงผมอ่ะ
รอดรอดรอด
ผมเอาเกียร์กลางนะ
ถอยถอยเออถอยเกียร์กลางเลย
ไอริจะตายแล้วเว้ย
ไอ้บอลไอ้บอลปล่อยเลยบอลบอลปล่อยล้างไปเลยรอเกียร์ไหน
บนจะแตก
มึงเล่นกดไปเลยเล่นกดบนไปเลยเล่นกดบนไปเลย
ได้แค่นี้
มันเหมือนจะกลับนะเว้ยบัตจะกลับบัตไม่มีแตกนะเว้ยบัตสองแตกบัตสองแตก
พี่เอาหายาดิ
ระวัง
เฮ้ยอายะ
ผมรับกลางนะ
พี่ไม่ได้ไหวบอลพี่ลึก
ได้ได้
เบสเล่นนะระวังเล่นระวังต่อยเบสมีใจเกิดมันอ่ะ
เออ
มันมาแล้ว
บนสองแล้วอะล่างสอง
ล่างเล่นได้ป่ะ ปอนไปปิดปอนไป
หมดแล้วอ่ะมันคุณนายไปแล้วอ่ะ
มาอยู่
มันคุณนายไปแล้วนะมันคุณนายไปแล้วนะมันคุณนายไปแล้วหมดแล้วใช้หมดแล้ววันเดอร์อันติแล้วหมดเลยหมดเลยจริงๆ
ไปห้าวิห้าวิ
กูมาอยู่กูมาอยู่กูมาอยู่ เฮ้ยค่อยๆเล่นนะเว้ย
วันเดอร์ก่อนก็ได้บอลสวยบอล
กูกำลัง
ไปไปบอล สวยน้องวันเดอร์หมดแล้วเอาวันเดอร์ก่อนวันเดอร์ก่อนวันเดอร์ก่อน
ไอ้บัสอยู่นี่นะ
กูเคลียร์บนนะเว้ยกูเคลียร์บนนะเว้ย
เออ เฮ้ยดูกูหน่อยแล้วปะ กูรอบัสให้
อาอยู่งั้น
เฮ้ยดูกูหน่อย
เล่นลึกอะ
โอ้โห มันไหล
โทษเลย
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมันมีสแต็ก
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนค่อยๆค่อยๆ
สามแตกนะ
อย่าเพิ่งฝืนเล่นเคลียร์กลางให้ได้ก่อนเคลียร์กลางให้ได้ก่อน
บัตแตกหมดแล้วบัตแตกหมด
มันจะขึ้นมาปิดกูนะ
ไปบนนะพี่ไอรีไปบน แต่บัตเจ็บอ่ะ
เจ็บขนาดนั้นวะ
เหลือหลอดเดียว
ฟาร์มโบเลือดน่าจะรี
หลอดครึ่ง
มังกรกระดัก11 นาที dark ดีกว่ารีบเปิดนะ dark อะ
เปิดดักเลยมา
ไอรีอยู่เนี่ย
กลางแล้ว กลางสอง
กูกำลังไปนะเว้ย
เออมันอยู่
บนสอง
เล่นเลยโอ้ยปาล์ม
ล่างไม่มีใครเลย
ไม่มีพานิชนะไม่มีพานิชนะ
ไม่ไหวนะเว้ยไหวแล้วนะเว้ย
คุมมังกรหน่อยคุมมังกร
กูคุมอยู่วิ่งมาหน่อยดิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วันไอ้นี่มันจะไล่กู
โซนก่อน
ทำร่างหน่อยดิทำร่างหน่อยดิ
เฮ้ยกูไม่กล้า
สเปซคนหนึ่ง
ที่ทำเอง
เปิดพุ่มเฮ้ยเดี๋ยวกูเคียนกลางให้ไปล่างเลย
สเปซคนหนึ่ง เฮ้ยเห็นเบ้าเห็นเบ้าบัตรไม่มีแตกมาหน่อยมาหน่อย
ไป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 
มาไหม บัตรสับแล้วบัตรสามแตก ระวังนะบัตรสามแตกนะเว้ย
เบสระวังเบสระวังไม่ได้ไปนะ
กูบอกเลยไม่ได้ใครเปิดพุ่มเออ
น้องปอนอยู่ล่างเมื่อกี้ไอ้น้องบอลพูดผิด
ไอ้บนเราสูงนะเว้ยเล่นได้นะเว้ยบัตรไม่มีแตก
รอเล่นล่าง
เล่นล่างดีกว่าไหม
เล่นล่าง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 
บนสูง
ได้เจ็บมันได้เจ็บมันได้ครึ่งรอดมันได้ครึ่งรอดมันได้ครึ่งรอดอันตีแล้วมัน
ล้างแล้วเหรอ
เดินเดิน
กลัวป้อมนะกลัวป้อมนะ
ได้อันตีแล้ว
เดี๋ยวกูทำกลางเบนเล่นกับเพื่อนมาก่อน
ได้อันตีแล้ว
ไอ้นี่เจ็บ
กูไอ้วุฒิระวังบนนะเว้ยบัสอะ
ไอ้นี่จะตาย
ตีบ้านหน่อยดิวิบับตีบ้านได้นิดนึง
มีหมด
ได้ก็ถอย
บัตรสามแตก
บัตรสามแตก
ถอยมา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 กูค้ำให้กูค้ำให้
ให้กูไปทำบนไหมไอริอยู่ไหนวะ
ดู
ถอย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 
บัสสามแตกถอยเลยรอดัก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 บัสนะรอดักบัส
ไม่เคลียร์บน
เนี่ยให้วุฒิไป
แป๊บนึงไอริอยู่ไหนไม่รู้
ให้อุดต้องแบบ
ต้องสลับกันต้องคนมึงต้องมีคนหนึ่งสเปซอะ
ไอริอยู่ไหน
มันต้องมีคนหนึ่งสเปซ
เกียร์กลางอยู่นะ
ระวังมันเล่นนะระวังมันเล่นนะ
เอ้ยเอาตายได้นะเลย
อืม
ตาย
ตัวค้ำตายแล้ว
อายาเจ็บอยู่เนี่ย
ค่อยๆค่อย
เฮ้ยอย่างงี้เล่นได้กูไอเบสไปทำล่าง
เอ้ยบัตรสามแตกบัตรสามแตกสามแตกบัตรสามแตก
เดี๋ยวไปทำล่างบนมาแล้ว
กูมันโดดกูอู้หู
มึงเล่นเยอะอะ
อ้ายกูออกมาแล้วไอ้สัสตายอีกเหรอ
บัตรโดนหมดแล้ว
ไอ้วุฒิมันหน่อย
ผมหมดแล้ว
อันหนึ่งอันหนึ่งไม่เอาไม่เอาปาล์มตรงนั้น
โหเจ็บกูเลยอะเจ็บตายสอง
อุ้ยจะตายหมดแล้วไอ้วุฒมาปิด
ไอ้วุฒิ
สี่วิสี่วิ
มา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 เอลิหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้นี้หมดแล้วเหยียบได้ สวย เมื่อกี้เฮียเบสมึงเล่นเยอะเกินมึงเดินเข้าไปเลยอะ
ยายา ทำกลางไปนะทำกลางไปนะ
ๆให้ยา
เมื่อกี้มึงน่าจะลงไปทำล่าง
ไม่มีฟิกนะพี่
เออค่อยว่าค่อยว่า กลางได้รอบน้อง
หลบได้ปะ
คู่คู่คู่
โถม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 กู
ผมได้มีฟิกบ้ายบอล
ไม่มีผมไม่มี
ตีหน่อยตีหน่อยตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อย
เดิมมีปิดป้อมนะ
ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอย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  ถอยนะหนีนะหนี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 
กูทำอะไร
บอลบอลหนี
ไอบอลมีเกิดวะบอล
ไปเอาแดงไปเลย
ตาย
ปล่อยนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่ได้ชันวะ
บนสูง
ลอง
ตัวไหนสักอย่างเรื่องหน่อย
ไอ้
มี
เว้ยวัน
มัน
มัน
เดอร์วันเดอร์
โซนไอ้วันเดอร์โซนขวานะ
อยู่ขวานะมันเดินอยู่ขวามันเดินอยู่ขวา
รอนะรอไม่ต้องรีบนะไอบอลเคลียร์รอเคลียร์กลางเดี๋ยว ต้องรอไอบอลมาเคลียร์ มา
ขวา
นี่
ซ้าย
บัสอยู่ล่าง
ขวาขวาเยอะ
ขวามาแตก
ไม่โผล่นะพี่
บนตัวแย่งเนี่ย
โผล่นะเว้ยอย่าเพิ่งโผล่นะเว้ยระวังนะพวกมึงตัวแย่งดันสองตัว
เนี่ยมีตัวอยู่ในผมพี่
อายาอยู่อ่ะอายาอยู่พวกเนี้ย
เลย
สวยวุฒ
ไป
เฮ้ยอย่างนี้เล่นได้มาเดินหน่อยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
เปิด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 
บีบไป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 
ค่อยๆค่อยๆมันกำลังเดิน
ถึงเบสสูงเลย ปัญหาเล่นนะ
สกิลเช็คแล้วน้อง
ไอ้ผมเล็กไม่มีแล้วเหลือ
ปล่อยได้ปะ
ต้องหาเล่นได้นะเว้ย
L เหลือ L เหลือ L เหลือ L
เอ้ย
มันไม่มีตัว
เหลือ L
ปิดวันเดอร์ดิมาดิ
ผมโดนผมโดนผมโดนเอ้ยบัตโดนมาแล้วมาโดนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องโดน
ตายอีก
บัตตาย
มาตาย
กูตายแล้วไอ้สัส
ไป
เฮ้ยเพิ่งเพิ่ง
วุฒรันไปเลย
โอ้ยพอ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 
เคลียร์ได้ป่าวะน้อง
โอเคได้
เฮียปล่อยเถอะปล่อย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 
เอ้ยหมดแล้วคิวหมด
สัตว์เฮียนี่ มาดิมาดิเจอพลังลิกเตอร์โอ้มีกอเกิดเอากอเกิดมันไป
ก็เกิด
ไอ้กูรอด
วิ่งมาเคลียร์กลางได้ว่าไม่ได้ต้องปล่อย
ไม่เป็นไร ทีนี้คุมแล้ว
ปล่อยไปก่อน
ได้ของปะ
เฮ้ยอย่างนี้กูอาจจะไหลเล่นนะ
อืม ได้เราเกิดทันก่อน
ก็ตามมาติไป ขึ้นขีดแล้ว
แป๊บนึงเพื่อนกูก็ไม่ได้เล่นอะไรนาน
หายาเจ็บปะหายาเจ็บปะ
ใครอะครึ่งหลอด
เจ็บมากเจ็บสัตว์เลย
เออนั่นยังไม่เสีย
เอลี่อยู่บนอ่ะ
มึงต้องทิ้งคนหนึ่งไปทำบนอ่ะ
เดี๋ยวกูทำให้
วันเดอร์เนี่ยผม
ต้องรอวะมาหน่อยมาหน่อยรอหน่อยเดินเดินเดิน
เปิดใช่ปะ
ต้องไม่ให้ไอปอนโดนอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไอเวนไอปอนพี่ไม่ทัน
ถอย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 
ได้ไม่ได้เราไม่พอ
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
ตายนะไอปอนจะตาย
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
ถอยมาถอยเอา ที่เรา ไม่พร้อมเนาะ
ไอ้เบสเบสได้ไหมเบสสวยเบส
ไอ้อะไร
ถอยเพื่อน
ที่คิดได้ไหม
ว้าวไอ้เหี้ยบาดพ่อมึงอะ
อย่างนี้ไม่ไหวนะฮะ ไอ้บูธต้องกลับ มึงตะปิดไปเลยก็ได้ไหมต้องฝืนเลยเนาะ
ของเรากันไหว
ไอ้ยมันกลับไอ้มันกลับ วันเดอร์วันเดอร์ไม่กลับพี่วุฒิ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกูขัดให้หมดแล้วไอ้วุฒหมูผีไปหมูผี ไปหมูผี
วันเดอร์กลับอะ
ปอนไล่ปอนปอน
โอ้เฮียกูน่าปิดของ
ไป ไป
เฮ้ยปิดป้อม
เฮ้ยไอ้เฮีย
เอ้ย
ไอ้เฮีย
ได้ได้
จบเองวะเนี่ย
ได้ได้
เฮ้ย
จบมาดิ
มาดิไหว
เหี้ย